ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มันในเกม
เอ็งถ่ายคลิปไง
Roblox
ไง
ซึ่ง Roblox ในภายในวันนี้
เอ้ย นี่ใครวะนี่ใครวะ
เอ้ยก็พวกเราไง ก็คือในวันนี้
ก็เออไงกูเข้าตามที่นี่กูก็งงว่าใครวะ
เราก็มาเล่นกันสามคน มีไอตูน
อืมเฮ้ยบอกให้ผมมาฟัง
ไอก้า นะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ไม่อยากเล่น
ทำไมมีหวานเงินเหมือนกันเลย
เอ้าก็มันมีทรงผมทรงผมเดียวเนาะเท่ๆเนาะ
เก็บเงินเก็บเงินขอมั่งขอมั่งปึ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินเก็บเงิน
ขอมั่งเอาปึ๊บ
ขอขอขอ ไอ้ก้า
เอาไง
ไหน
ไอ้ห่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกมสีเกมสีเกมไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไหนอะ
อันนี้อันนี้ปะ
ระวังระวังระวัง ระวังอุ้ยไอตูนไอตูนตก
เขายังไม่ตกเขายังไม่ตก
เอ้าใครตด
ยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตก
ใครตดใครตด
เฮ้ยไอ้ไอ้ก้าเกือบร่วงไอ้ก้าเกือบร่วง
ที่ร้านค้ามันมีอะไรให้กู
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบเกือบ
เอาอย่าเพิ่ง
เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบแล้วนะ
ไม่เกี่ยวเกือบ
ได้ไง มีแค่นี้เนี่ย
วันนี้ก้าวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวนี้ที่บินช่วยไง นี่ไง
เออ
เรื่องนี้ นี่นะ
ตาย
อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
เมียซื้อบ้าง เฮ้ยมีปืนว่ะปืนเจ็ดพันหนึ่ง
โอ้โหอ่ะแกเอ้ย
หลวงพ่อหมีหลวงพ่อหมีหนึ่งร้อยสี่สิบ มีน้ำด้วยว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเกมเดิมเกมเดิมเกมเดิมทุกคน
อ้าว อุ้ยนั่นนั่นกูตกอีกแล้วกูตกอีกแล้ว
ทุกคนเกมเดิมเอาล่วง
อ้าว
อ้าวร่วง
วันนี้เรามาสามคนเนาะ
นี่ไงมีเว้ยเอ็งเอาเป่าที่ไหนไว้นี่
อ๋อก็เขาเอ็งต้องไปดูคลิปเขาถึงจะรู้อะ
บอกหน่อยดิกูไม่เอาตามมึงกูจะเปลี่ยน กูไม่มีกระเป๋าไม่มีกระเป๋า
ไม่มีหูฟังด้วยไง
เออมีดิ
ไม่หูฟัง
ก็แบบไม่ของฟรีไง
ไม่เป็นเออเป็นของฟรีแต่มันต้องทำ quest เว้ย
อืม
ไปดูคลิปเขาซะไอ้หน้าแว่น
เดี๋ยวกูเลิกติดตามมึงกูเลิกติดตามกูเลิกติดตามกล้า
อุ้ยน่ากลัวจังน่ากลัวจัง วันนี้เรามาเล่นกันสามคนเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม โอ้โหเก็บเงินเก็บเงินคนเดียวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
ปึ๊บ
อือเก็บ
หัวนี้ปึ๊บ
ชแวบ
เย่กูได้เงินเยอะเลย
เฮ้ยเขาวงกตเขาวงกต
เฮ้ย กูตามไม่มีมัน
เฮ้ยไปด้วยกันปะไปด้วยกันปะ
มีอยู่ไหนไอ้มี
อยู่นี่ข้างหลังเอง
ตอนนี้หนูเป็นอะไรอ่ะ
มีอยู่ไหน
ของ
อยู่
ไอ้มี
หนูเป็นแบบเนี้ย
นี่ข้างหลัง
อุ้ย
ของหนูของหนูเป็นแบบเนี้ย
มึงโดนดินดูดเหรอวะ
เอ้ยกล้าโดน
ฆ่าตายฆ่าตายแล้วเกิดใหม่เกิดได้
เออไอ้กาพี่ดึงอยู่เอออ้าวไอ้กระต่าย
เฮ้ย เออ เอาไอ้ห่า อย่างวะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไป
หนูมันจมดินอ่ะ
ไอ้มี่ไอ้รอกูด้วยไอ้มี่รอกูด้วย
ตามมาเขารู้ทาง
ไอ้สุดกูบ้ากูบ้า ปิดพัดลมบ้าง
ระวังนะระวังนะ
มีปิดพัดลมยัง
กินแล้ว
ไอ้มีอยู่ไหนเราด้วย
เดี๋ยวหนูปอกรังออกให้แล้วกัน
โอเคมามามา
ไอ้มีบอกมาหน่อยกูไม่รู้ไอ้ไอ้เห็นทางออกนะ
อุ้ยเดี๋ยว
ยัง
อ่ะ
เอามันไอ้
อ่ะ อ้าว
เอามาเลิกเลย
เก็บเงินนี่ครับรออะไรอะครับไอ้ช้าง
เอ้ยเหลืออยู่บาทเดียวอ่ะ
เอ้านั่นจมดิน
เฮ้ยเราเฮ้ยแล้วแม่
จมดินเหมือนกัน
ฆ่าตัวตายอะ
เฮ้ยปลา ปลากลัวปลากลัวปลากลัว
เนาะ
เฮ้ยฆ่าตัวตายไม่ได้
ง่าย
ได้ปะอู้
ๆง่ายๆ
อ่ะ กูหลุดออกแล้วกูจะอ่ะ
ปลากลัวง่ายๆเว้ยง่ายๆง่ายๆดูเขาดูเขาง่ายๆปลากลัว
กูแต่นี้ก็ง่ายเนาะ
มันโคตรง่ายปลากลัว
แต่มันมีคลื่นไง
อืมไม่จะซัดเราลง
โอ้ยเขาตายเขาตาย สวัสดีผู้เอง สวัสดี เฮ้ย เนี่ยเชื่อเขาไม่ใส่เสื้อเหมือนพวกเองเขาใส่
เฮ้ยเบาเบา
เขาใส่เสื้อสูท
เบาเบา
เบาๆ
สัตว์เลี้ยงเขา
ตั้งแต่แล้วไงไม่เหมือนกันเลยนะเนาะ เหมือนกันเลย
รู้สึก เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยเอาเริ่มแล้ว
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
เฮ้ยเราให้เก็บเงินบ้างโอ้ยไอไอกะ
อุ้ย ไอ้การแย่งกู
ไม่
หนึ่งกูได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกมที่อะไรเกมที่อะไรอ่ะอ๋อ
เลงเซอร์ เลงเซอร์
ต้องเดิน
ชึบอ้าวตาย
นี่ทำไงเนี่ยต้องเดินตามเลเซอร์ไง
ยังไม่ตายเขายังไม่ตาย
เฮ้ยกูต้องทำแต่กูเล่นไม่เป็น
เขาเล่นเขาเคยเล่นเป็นอยู่
เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
ต้องเดินรอบเลเซอร์ไง
อืมต้องเดินรอบให้เป็น
ถ้ามัน
เฮ้ยกูกูไม่ตายเลยว่ะเฮ้ย
เอาตายแล้ว
เนี่ยกูยังไม่ตายเลย
นี่เนี่ยเขายืนเต้นรอ
ถ้ามันเป็นสีแบบเนี้ยโดนได้
เฮ้ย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 มันมัน
เขา
โดน
โดนได้ไง
เต้นรอ
ได้สีแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้โดนไม่ได้เลย
เขาเต้นรออยู่เขาไม่อยู่
ถ้าเป็นสีอ่อนๆอ่ะโดนได้
เอ้ย
ถ้าเป็นสีอ่อนๆโดนได้
ว่าไงก้าเอา
เฮ้ย กูตั้งนานกูเพิ่งมาได้
เปิดกดปุ่มเขากดปุ่มเอง
Norwich, Norwich.
อุ้ย
โทษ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 
อืม หัว
เฮ้ยกู้ภัย
เกินไป อุ้ยนี่เห็นหนึ่งขอบใจนะ
เออเอาตังมานี่
เก็บเงิน
แล้วกูเอาอย่างนี้เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยกูบินได้ไงอ่ะ
ตอนนี้หนู ตอนนี้หนูเงินหนูมีเยอะมากตอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงินกู
นี้เงินหนูมีเยอะมาก
ปึ๊บ
นี่
พี่มีเยอะ
เขามีเยอะซื้อไปเก็บ
พี่ก็มีเยอะ
โอ้โหไม่เอาอย่างนี้กู
ภัยพิบัติอุ้ยระวังระวังทุกคนระวัง ไม่ระวังโดนฟ้าผ่านะ ระวังโดน
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
ไม่จ้านานตกแมป
ไอ้ใครตายบ้างอะ
อืมไม่ตกแมปเยอะ
ใครตายนี่ก็โง่แล้วเนาะ
นี่จะ
อุ้ยคน
นี่จะพูดคำหยาบดิ
อุ้ย เขาพูดคำหยาบเหรอ
อ้าว เกิดแล้วเกิดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นครับ
ใครตายก็งูแล้วโง่ใครคำหยาบ
พี่ยังพูดเลย เดี๋ยวก็โดนกัน ชิบหลบ
โตแล้วอะ
ตาย
เขาหลบอยู่
โอ้โห แอบอยู่กับพระพุทธรูป
โหมันมีพระพุทธรูปอยู่
ฮะ แอบอยู่อย่างนี้
โอเคเสร็จแล้ว
นี่ผ่านเว้ยผ่านนะฉันอะ
กุมารเป็นเพราะกุมารทอง
ปึ๊บ ได้แล้ว
กุมารทองพุ่งกังเรา
ช่วยเงินมาเก็บอุ้ย
อุ้ย
ไปแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูดูไปดู
ตาตาย เขาตายเอ้ยแต่เขายังไม่ตาย
ใครกินพิซซ่ามั่ง
กิน
เอ้ยเขามีตังค์อยู่สองร้อยสองร้อยสี่สิบ
นี่ใครจะกินพิซซ่ามั่ง
อ่ะ
เอาเอาตาย
อ่ะ อ่ะอ้าวหมดที่อะไร
เมื่อกี้กำลังทำอะไรอยู่ดีๆเลย
กำลังยิ้มเนี่ยพระพุทธรูปพระพุทธรูปอยู่เลย
พระพุทธรูปไง
พระพุทธรูปเออบางทีแบบแอคหล่อหน่อยเลย
เอ็งเห็นสัตว์เลี้ยงเขาปะ
เดี๋ยวกดเอง
อุ้ยฝนตก
ฝนตกฝนตก
เอ้ยเราต้องเราต้องอยู่ในร่ม
ใครคือฝนตก
ฝนตก
เฮ้ยเฮ้ยมึงชอบกูได้ไหม
ระวังนะระวังน้ำกกระวังน้ำกกมันกก
เฮ้ยนั่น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 ชิบหาย
มันกกมาจากโถส้วมเลยเว้ย
โอ้โหหอม
นี่หนูกิน
หอมอร่อยฟาร์มเฮาส์เลยนะ
หนูกินนะนี่หนูกินพิซซ่าอยู่
เอ้ยเดี๋ยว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 หลวงพ่อหมี
ไม่ตายอ่ะ เฮ้ย
ตาย
ช่วยด้วย
ซื้อร่มได้ปะวะ
หนูกินพิซซ่าอยู่หนูกินพิซซ่าอยู่
เฮ้ยเงินกูอยากเก็บกูอยากเก็บเงิน
เดี๋ยวซื้อนี่ก่อนหลวงพ่อหมีช่วยได้
ไม่ช่วยไม่ได้
กล่องแล้วจะหิวเลือดให้
หนูกินพิซซ่าอยู่
เอือตาย
ยามช่วยเราวะ
เขากินพิซซ่าอยู่
ไหน
นี่พิซซ่า
หลวงพ่อหมี
ช่วยอะไร
หลวงพ่อหมีช่วยฮิวเลือด
เฮ้ยทำไมเราไม่หล่นลงไปวะเนี่ย
เราไม่หล่นไงเราตาย
เออ
เราเราเป็นได้แค่วิญญาณ
เรื่องมึงก็ถามว่ากี่เรื่องเรื่อง
กอดตุ๊กตาปะ
นี่ร่วงแล้ว
อ่ะอ่ะ
เก็บเงินครับ
ล่วงแล้วล่วงแล้วเก็บตังค์เก็บตังค์
ขอขอโอ้โหไม่มีใครเรียน
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยหมดอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ขึ้นกระบองปลากลัวปลากลัว
ปากบัวง่ายๆปากบัวง่ายๆปากบัวง่าย
ปากบัวยี่โต้ ปากบัว
ชึบ
อ้าว
ระวัง
ไม่ตาย
เขายังไม่ตาย
บัวตายยับเลย
นี่เขากำลังกินพิซซ่าอยู่
นัก
พิซซ่าพิซซ่าหน้าศาลเขา
อุ้ย ทำไงดีอะ ตายไม่ได้เพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อนเราตายแน่ no no หลวงพ่อหมี
เบาๆ
อ่ะอ่ะ เย่หลวงพ่อหมีช่วยเราไว้
ให้ซื้อหลวงพ่อหมี
แล้วมึงจะหาคลิปไม่ได้มึงนอกเลยปะ
อุ้ยเดี๋ยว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 
นี่เขาซื้อหลวงพ่อหมีมาด้วย
อ่ะตาย
เหมือนกัน
อุ้ยเพิ่ง
หลวงพ่อหมี
เออเออเออ เมื่อกี้พี่กำลังทำท่าเท่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้
เดี๋ยวรอเสร็จก่อน
เมื่อกี้เขาแบบว่ายิงอยู่บนจรวด
ถ้าจบตอนนี้กูจะไปดูก็ไม่มอนยังไม่เล่นจะชวนเหมือนเล่นด้วยเองหาเล่นปะ
เขาซื้อเขาซื้อของดีกว่า
ถ้ามึงแบก พี่ก็ขึ้นไม่มอนเลยแต่เล่นไม่ได้
นี่หนูซื้อหลวงพ่อหมีแล้วก็ซื้อพิซซ่ามา
เฮ้ย มึงมีเงินเนี่ย
อืม
ทำไมกูมีร้อยสอง
หิวเปล่า
รวมร้อยหนึ่ง
หิวเปล่า
ฉันหิวแต่ฉันมีพิซซ่า
ฮะ
หิวน้ำเปล่าน้ำอ่ะน้ำอ่ะ
หิวหิว
อร่อย
มากินดิ
น้ำเท่าไหร่
อันนี้น้ำคัดมาจากโถส้วม
อ้าวไม่กินไม่กิน ฉันจะดูแลหมีตัวเองอยู่
ฉันเฮ้ยใครซื้ออันนี้ถือว่าดีนะ
หลวงพ่อหมี
เนี่ย มันพาบินได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวสี
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าไหนฟ้าไหน
ไม่ใช่ เอา
อ้าว
น้ำเงินน้ำเงิน
เอาตาย อะตาย
สีอะไรสีอะไรสีแดงนะ
ไม่รู้
อ่าสีแดง
เฮ้ย สี
เอาปะจ๊ะ
สีแดงเอ้ยไม่ใช่สีส้ม
อ๋อตกทำไมอ่ะ
เอ็งอยากได้กระเป๋าเขาใช่ปะ
อืม
เอ็งต้องไปดูคลิปเขา
น้องหมี
เออได้
เขาอยากได้น้องหมีมั่ง
อยากได้ตุ๊กตาโตโต้
เราอยากได้หูฟังแบบ Jurassic Park ว่าหูฟัง Jurassic Park
ตุยตุย
อยากได้สัตว์เลี้ยงแบบนี้ไหม
ตุยตุย
ที่ฉันก็มีหูฟังโดยสิบบาท
หมายนั่งหูฟังแบบฟรีไม่ต้องทำ quest ไม่เท่ อุ้ย
ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันไหมล่ะ
อุ้ยร่วงร่วงร่วงไอ้
เออ
อุ้ย
ตูนไอ้ตูนแย่งเก็บตังค์คนเดียวเลยเออ
บึ๊บ
ไอ้ก้าแย่งเก็บตังค์
บึ๊บ เลยเยอะเลยกูได้ร้อยหกสิบเหรียญ
กระโดดอ่ะอ่ะอ่ะเมื่อกี้มันทำท่าเท่เลย
เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงอีกต่อเลย
อะไรแอคหล่อเลย
ใครได้เงินเยอะมั่งเองได้เท่าไหร่มึง
เขาได้แปดสิบ
ได้ห้าบาท
กูได้ร้อยสิบ
เขาได้แปดสิบ
สวยจะจ่าพี่น้อง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไอ้ใบหมี่อยู่
อ่ะตายหมดแล้ว แปว
ก่อนหลวงพ่อหมีก่อน
พ่อหมีขาช่วยหน่อยค่ะ
ถ้าใครขึ้นกระโดดไปบน บนเสาไอ้ที่มันมีหมุนอะไร
เรามีหลวงพ่อหมีด้วยกัน เราจะปลอดภัย
ไม่ใครพูดหรอวะ
เสียอะไร เสียอะไรวะ
เออ
เครื่องพูมั้งสวัสดีตูนสวัสดี
มั่วอย่ามั่ว
ต้องการหลวงพ่อหมีแบบ
อืมเมื่อกี้หลวงพ่อตี
อ่ะหลวงพ่อตี
ไหนคนตีแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้เป้าผมอีกอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเข้าบักเข้าบัก
เฮ้ยมันเดินไม่ได้ด้วย
เออเดินไม่ได้เหมือนกัน
เข้าบัก
เดินได้ปะกูเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เออตาย
มันต้องยิงกันไง
ไม่รู้
เอ้าเดิน
แต่หนูเดินไม่ได้
กูเดินไม่ได้แล้วกูไม่ตายด้วยกูโดน
อ่ะ อ้าวหนูตกอะ หนูตก
ผมบักอะ
กูไม่ตายกู
เกมผมบักว่ะผมต้องออกเข้าใหม่
บ้าออกเข้ามาเอาว่านี่กี่มือนี่ที่มันบักอะ
สำหรับคลิปนี้
หนูไม่บัก
สำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยนั่นไอเดี๋ยวเปิดไอ